วันนี้ผมพาทุกคนมาทานอาหารที่ 365 Cafe เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมสั่งอะไรบ้าง
แค่เปิดเมนูดูก็โอ้โห เยอะมากๆ มีทั้งอาหารของทานเล่นและก็เครื่องดื่ม
และนี่คือส้มตำปูปลาร้าและส้มตำไทย แล้วเมนูของผมที่ผมสั่งคือมาม่าผัดหมูบุลโกกิ
แล้วนี่เลยของเดชผัดมาม่ารสหมูบุลโกกิ แล้วก็สั่งส้มตำมาอีก2อย่าง ทั้งตำไทยและปูปลาร้าไม่ได้ลองชิมเมนูนี้บอกเลยว่าพลาด เอา อามผมไม่เคยกินผัดมาม่าแบบนี้ แค่ลองชิมคำแรกก็บอกเลยว่าประทับใจมากๆ จะรออะไร ซดกันยาวๆไปเลย รสชาติของอาหารของ 365 คาเฟ่นี้เด็ดมาก
ที่นี่มีเมนูหลากหลาย ถูกและอร่อย
ไม่ต้องอธิบายอะไรมากให้ภาพเล่าเรื่อง เกลี้ยงขนาดนี้จะเป็นเมนูอาหารจานเดียว หรือว่าเป็นชุดที่นี่บอกเลยว่าจัดให้แบบคุ้มๆ